รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมนายธนัท ถาวรบุตร นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาการการจัดการเอกการจัดการทั่วไป วันนี้เรามาถ่ายทำวิดีโอนะครับ ที่ ศูนย์อบรมจริยธรรม ประจำมัสยิดบ้านแสงสุริยา โรงเรียนแสงสุริยา ยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ มีบุคคลบุคคลหนึ่ง ซึ่งมีบทบาททางสังคม และเป็นความภาคภูมิใจของคนในชุมชน เขาผู้นั้นก็คือนายปิยะหมานอีน ผู้ดำรงตำแหน่ง อาจารย์สอนศาสนาอิสลาม และประธานชมรมครูในอำเภอหัวไซและปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ครับ เราไปดูประวัติความเป็นมาของครูแม็กกันเลยนะครับ
พอ พอถึงเธอเพียงรักเห็น เธอเป็น เหมือนคนที่คุ้นเคย ยิ้มหวานที่เธอฝากไว้ ติดตรึงใจตั้งแต่แรกเจอ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านในสวน ของนายปิยะหมานอิน หรือที่คนในชุมชนเรียกกันว่าครูแม็ก เราไปพบกับครูแม็กกันเลยนะครับ ครูแม็กสวัสดีครับ ครับครูแม็กเข้ามาเริ่มทำงานในการเป็นครูตั้งแต่เมื่อไหร่ และคิดว่าจะสอน นักศึกษานักเรียนไปได้นานแค่ไหนครับ
ครับผมก็เข้ามาสอนหนังสือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
ในขณะนั้นเนี่ยผมกำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่สาม
ครับ
นะครับผมก็มาสอนแทนอาจารย์ของผมอีกคนนึง
ครับ
ก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันก็เกือบเกือบเจ็ดปีมาแล้ว
ครับ
และผมก็คิดว่ามันเป็นแนวทางที่ดีที่สุดมันเป็น งานที่ดีที่สุด แล้ว จากงานทั้งมวล เพราะท่านศาสดาทรงตรัสไว้ว่า
ครับ
ผู้ที่ดียิ่งในมวลสู่เจ้านั้นคือผู้ที่ศึกษาอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอาน
ครับ
และสำหรับตัวกับผมเองนั้น ว่าจะสอนนานแค่ไหนผมคิดว่าเมื่อมันเป็นแนวทางที่ดีที่สุดผมก็อยากจะสอนจน ตลอดชีวิตเลย
ในการเป็นครูของครูแม็กได้มอบอะไรให้กับชุมชนของครูแม็กบ้างครับ
ครับผมคิดว่าคนเป็นครูนะครับก็คงจะมีลักษณะการเป็นผู้ให้เด่นๆเป็นที่สำคัญอยู่แล้วนะครับ
ครับ
และผมก็คิดอีกว่าคนเป็นครูสอนศาสนาเนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดเป็นครูที่สำคัญที่สุด
ครับ
ครูสอนศาสนาไม่ได้สอนให้นักเรียนของตัวเองเป็นสถาปนิก
ครับ
ไม่ได้สอนนักเรียนของตัวเองและเป็นหมอไม่ได้สอนนักเรียนของตัวเองให้เป็นนางพยาบาลเป็นตำรวจมีหน้าที่ใหญ่โตมโหฬารในสังคม
ครับ
แต่ครูสอนศาสนามีหน้าที่ยิ่งกว่านั้นคือสอนให้นักเรียนของตัวเองเป็นมนุษย์ที่ดีเป็นคนที่ดีในสังคมสามารถที่จะทำประกอบอาชีพอะไรก็ได้ แต่ต้องอยู่ในกรอบในร่องในรอยของศาสนา นะครับส่วนที่ว่าผมให้อะไรกับสังคมได้บ้าง ผมให้ได้หลายอย่างผมให้ผมให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมี ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในด้านไหนผมก็ให้กับนักศึกษานักเรียนจนหมด
ครับ
แต่สิ่งที่ผมให้มันจะสำสำเร็จผลหรือมีประสิทธิภาพสูงสุดก็ต่อเมื่อเราทุกคนในสังคมช่วยกัน
ครับ วันนี้เราต้องขอขอบคุณ คุณครูแม็กหรือนายปิยะหมานอินไว้ณที่นี้ ที่สละเวลามาอัดวิดีโอให้เรา ขอขอบพระคุณมากครับ ครับผมครับ ครับ วันนี้เรามาลองฟังความคิดเห็นของท่านโตอิหมัม ที่มีต่อครูแม็กนะครับ ที่ครูแม็กได้มาสอนหนังสือที่โรงเรียนบ้านแสงสุริยานะครับ สวัสดีครับท่านโตอิหมัมครับครับ ท่านโตอิหมัมคิดอย่างไรครับ ที่ครูแม็กได้มาสอนหนังสือที่โรงเรียนบ้านแสงสุริยาครับ
ก็ครูแม็กก็ได้มาพัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้นจากเดิมมาก แล้วก็ทางชุมชนก็ภูมิใจมากกับครูแม็กที่เขามีวิชาความรู้ที่เขาได้ไปร่ำเรียนมา แล้วก็เขาได้กลับมาพัฒนาเยาวชนหมู่บ้านให้ดีขึ้น
ครับผม
จาก
แล้วครูแม็กได้เข้ามาพัฒนาชุมชนสังคมที่นี่อย่างไรบ้างอะครับ
ครูแม็ก ให้ความอบอุ่น ให้ความ
ครับผม
ดีให้ความ นอบน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน
ครับผม ครับผม วันนี้เราได้ฟังทัศนคติของโต๊ะอิหมัมประจำชุมชนแล้วนะครับ ที่แสดงออกถึงว่าครูแม็กได้มาสอนหนังสือที่นี่เป็นอย่างไร ยังไงต้องขอขอบคุณโต๊ะอิหมัมประจำชุมชนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
أن يكون العدد أربعين من أهل الجمعة من أول الخطبة إلى تمام إلى إلى تمام الصلاة.